สวัสดีครับ ผม Star Master จตุรงค์เกิดรัตน์วันนี้พิเศษครับ อย่างที่เมื่อกี้น้องเปรี้ยวได้บอกว่า ได้รับมอบหมายครับให้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Atomy ของเราครับ ซึ่งก่อนที่จะไปแนะนำเนี่ยผมขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆ ในการแนะนำตัวเองนะครับ ผมเองนั้นจริงๆ แล้วทำธุรกิจรถยนต์ครับมาประมาณสัก สามสิบ ปีได้ครับ ก็เป็นธุรกิจที่ชอบนะผู้ชายชอบรถยนต์นะครับ ตอนแรกครับเมื่อยุคก่อนเนี่ยยี่สิบถึงสามสิบ ปี ต้องบอกว่าทำเนี่ยกำไรดีมากเลยนะครับกำไรประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ว่าเมื่อออนไลน์เข้ามาอินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาท ก็ปรากฏว่ามีการแข่งขันที่เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นมากๆครับ ก็ทำให้อัตราการกำไรเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะครับพอดีจบเป็นนักบัญชีด้วยนะครับ ก็จะมองไปข้างหน้าด้วยว่าเอ๊ะถ้าเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ผ่านวิกฤตมาหลายรุ่นตั้งแต่ต้มยำกุ้งอะไรแล้วแต่นะครับ ก็ทำให้มองหาโอกาสธุรกิจอยู่เสมอครับ ก็จริงๆแล้วทำนอกจากธุรกิจรถยนต์ก็ยังทำธุรกิจอีกประมาณสักสิบอย่าง แต่ปรากฏว่า ก็ดูแล้วนะครับ ก็มองหาธุรกิจที่เอ๊ะทำยังไงจะประสบความสำเร็จไปภาษาง่ายๆคือรวยครับ แต่ก็ ดูแล้วก็ยังยากอยู่ครับ จนมาถึงวันหนึ่งครับ ก็มีเพื่อนที่เป็นชาวเกาหลีนะครับ จริงๆแล้วทำธุรกิจด้วยกันเนี่ยเพราะธุรกิจอีกอันหนึ่งก็คือการบริหารสายการบินครับเขาก็มาแนะนำนะครับเป็นคนเกาหลี ก็มาแนะนำให้รู้จัก Atomy ครับ ตอนแรกพอเล่าให้ฟังว่าเป็นธุรกิจ Atomy ก็เป็นยังไงครับ ธุรกิจเครือข่ายไงครับ ขายตรงไงครับ ก็ฟังแล้วก็เฉยๆ แต่อย่างที่บอกก็คือคุณสมบัติอันหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านมีนะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จก็คือ อย่าปล่อยให้โอกาสเป็นอากาศครับ สิ่งแรกนะ อย่าปล่อยให้โอกาสเป็นอากาศครับ โอกาสที่เข้ามาอย่าเพิ่งรีบปัด ทำความเข้าใจก่อน ศึกษาดูสักนิดหนึ่งครับ เวลาในชีวิตเราถ้าเราทำความเข้าใจมันสักหนึ่งเดือนสามเดือนไม่เป็นไรนี่ ถ้าโอกาสนั้นใช่ เหมือนธุรกิจ Atomy ที่หลาย ๆ ท่านที่เป็นสมาชิกใหม่หรือเพิ่งรู้จักนะครับ ก็อยากให้รับฟังและศึกษาข้อมูลมากขึ้น เพราะว่าท่านอาจจะเปลี่ยนชีวิตเหมือนที่ผมกำลังเดินอยู่บนเส้นทางนี้ครับ ผมเลือกธุรกิจนี้ตามที่น้องเปรี้ยวได้บอกไปนะครับว่าธุรกิจนี้เป็นบริษัทที่ดีครับ วันนี้บริษัท Atomy มียอดขายมากกว่า ห้าหมื่น ล้านนะครับ ขยายไปทั่วโลกเลยเป็น global Atomy ครับ และก็ความสำเร็จก็เกิดขึ้นได้จริง ไม่ใช่เรื่องที่เป็นเล่าแล้วก็หลอกกัน แต่เป็นเรื่องจริงครับ ทีนี้จุดสำคัญที่ผมเข้าสู่ธุรกิจนี้ เนื่องจากทำธุรกิจมาครับ จะรู้ว่าหัวใจที่สำคัญที่สุดคือผลิตภัณฑ์ ถ้าเรามีสินค้าหรือบริการที่ดี และที่สำคัญคือราคาแข่งขันได้ครับ อันนี้จะทำให้เราสามารถชนะคู่แข่งได้ และเราก็อยู่ได้นานแล้วก็เติบโตครับ ในส่วนของ Atomy เราก็รู้จักในสโลแกนที่เรียกว่า absolute quality absolute price ครับ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เป็นกลยุทธ์อันชาญฉลาดมาก ๆ ครับ ที่ทำให้สินค้า Atomy พร้อมจะแข่งขันได้ ในวันนี้ครับผมจะพูดถึงสินค้าอยู่ สอง ตัว สองชนิดสินค้าที่ผมคิดว่า อยากให้ทุกท่านได้ทานนะครับต้องบอกเลยว่าพอพูดถึงทานแปลว่าอะไรครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับที่มีคุณค่าและสำคัญต่อร่างกายมากๆเลยตัวแรกครับคือเฮโมฮิมเฮโมฮิมเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นอันดับหนึ่ง นะครับเป็นอันดับหนึ่งมาหกปีซ้อนครับแต่ผมจะกล่าวถึงวันนี้ผมเนื่องจากมีเวลาจำกัดผมจะกล่าวถึงที่มาที่ไปของเฮโมฮิมครับว่าทำไมเราถึงน่าจะรับประทานเฮโมฮิมผมเล่าไปแล้วว่าคุณภาพของอะโทมี่และผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้รับความนิยมและเราก็ได้รับความนิยมยาวนานด้วยครับและขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในบริษัทประเภทเดียวกันและมียอดขายสูงสุดถึงหกปีซ้อนครับ ไม่พอครับจากตรงนี้นะเรายังมี ประวัติ ที่ผมบอกว่าประวัติอันนี้ทำให้ผมเชื่อและไว้ใจบางคนบอกว่าเอ๊ะ มันก็คือสมุนไพรต้มอ่ะใช่ไหมแค่นั้นหรือเปล่าสมุนไพรต้มนำมาแล้วก็มาบรรจุซองแล้วก็กินมันก็คงดีเหมือนกับสมุนไพรยาหม้ออื่นๆหรือเปล่าไม่ใช่เลยครับผมบอกว่าหลังจากที่ผมได้ศึกษารายละเอียดของเฮโมฮิมเนี่ยต้องบอกว่าตื่นเต้นเลยนะครับไม่ใช่แค่รู้แล้วเฉยๆแต่รู้แล้วตื่นเต้นและบริโภคทันทีเพราะว่า ผลิตภัณฑ์เฮโมฮิมเนี่ยครับเป็นผลงานวิจัยจากสถาบันพลังงานปรมาณูแห่งประเทศเกาหลีใต้ สถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูเนี่ย ถูกกำกับดูแลโดยรัฐบาลเกาหลี และบางคนก็บอกว่าสถาบันปรมาณูหรือสถาบันนิวเคลียร์เนี่ยนะครับ เทคโนโลยีล้ำสมัยอยู่แล้วบางคนก็เทียบกับนาซาของอเมริกาทางอวกาศเพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานวิจัยของเคลลี่หรือสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูเนี่ยต้องไม่ธรรมดาเพราะเขามีเทคโนโลยี radiation ซึ่งลงไปถึงระดับอะตอมครับระดับลึกเลยอะตอมแล้วยังไม่พอลงไปนิวเคลียร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหน่าสนใจมากๆครับและเขาได้ทำการวิจัยเฮโมฮิมเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ใช้เวลา แปด ปีในการวิจัยพัฒนาซึ่งใช้ทุนไปถึง สี่จุดเจ็ด ล้านเหรียญครับหรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท นอกนั้นครับหลังจากที่การวิจัยผลลัพธ์ออกมาเป็นผลที่ดีก็ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาครับก็คือ เอฟ ดี เอ แล้วก็การรับรองสิทธิบัตรรับรองอีกห้าประเทศนอกจากนั้นในปีที่ผ่านมาครับ สองพันยี่สิบ เนี่ยเรามีความภาคภูมิใจอีกถึงแม้ว่าสินค้านั้นจะเป็นสินค้าที่ปลอดภัยแล้วนะมีคุณภาพแล้วนะมีประโยชน์แล้วนะเรายังไม่หยุดพัฒนาครับในปีที่ผ่านมาเราได้รับใบรับรองครับใบรับรองการ เทคโนโลยีผลิตภัณฑ์สีเขียวแปลว่าอะไรสินค้าของเราเนี่ยยังมีคุณภาพและความปลอดภัยเข้าไปอีกระดับหนึ่งนะครับเพราะปี สองพันยี่สิบ ก็เป็นเกณฑ์อีกระดับหนึ่งครับนอกจากนั้นยังได้รับสิทธิบัตรเพิ่มเติมครับเป็นสิทธิบัตรการค้นคว้าพัฒนาเพื่อจะเก็บรักษาคุณภาพและประสิทธิภาพของส่วนประกอบหรือส่วนผสมที่อยู่ในเฮโมฮิมโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆดีอยู่แล้วยังพัฒนาไปอีกว่าจะทำยังไงคงคุณภาพไม่อยู่ในซองแล้วนะครับมีอายุหนึ่งปีสองปีก็ยังรักษาคุณภาพได้เหมือนวันแรกที่ผลิตออกมาเลยนะครับ เรามาดูครับว่าส่วนประกอบที่สำคัญของเฮโมฮิมมาจากอะไรนะครับเฮโมฮิมมาจากเทคโนโลยีชั้นสูงเลยของสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณู ซึ่งสกัดสารหรือว่าสกัดสิ่งที่ดีคุณสมบัติที่ดีออกมาจากสมุนไพรถึงสามสิบตัวครับ แต่สามตัวหลักๆที่เป็นส่วนผสมหลักนะครับก็คือตังกุยครับโกฐหัวบัวแล้วก็โบตันญี่ปุ่นสามตัวนี้ครับเป็นส่วนผสมหลักซึ่งมีคุณสมบัติ เป็นถ้าเรารู้จักเนี่ยสามตัวนี้มีเรื่องเล่ามาเป็นพันปีครับลองไปเสิร์ชดูได้นะครับวันนี้เวลาน้อยก็อาจจะไม่ได้ลงลึกตรงนี้แต่จะบอกว่าทั้งสามตัวนี้มีคุณประโยชน์กับร่างกายมหาศาลครับทำให้สุขภาพแข็งแรงมากๆเลยนะครับ ผมอยากเพิ่มเติมเพื่อเป็นความรู้ว่าเอ๊ะเมื่อกี้ผมพูดตอนเริ่มต้นว่า absolute quality ผมพูดไปแล้วว่าการได้มาของเฮโมฮิมเนี่ยสุดยอดมากๆไม่ใช่ธรรมดาเป็นการวิจัยสกัดออกมาอย่างดีเลยครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่เป็นข้อพิสูจน์ว่า absolute price ครับคือราคาที่เอ้ยซื้ออย่างนี้มาทานมันแพงหรือเปล่าเนี่ยอยากบอกอย่างนี้ครับว่าสถาบันนิวเคลียร์วิเคราะห์วิจัยมาใช้เงินทุนไปเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท ตอนนั้นครับวิจัยมาแปดปีและเริ่มจำหน่ายสามสิบซองในหนึ่งกล่องใหญ่มีสามสิบซองเท่านั้นครับ แต่ท่านประธานของเราครับก็เอามาทำเป็น absolute quality absolute price ด้วยการเริ่มต้นอย่างนี้ครับผลิตแบบ masstige นะครับผลิตจำนวนเยอะๆครับก็ทำให้การเริ่มต้นขายของ Atomy มีราคาถูกลงถึงสิบเท่าครับ ราคาจากหลักหมื่นลงเหลือหลักพันครับสิบเท่าในราคาสามสิบซองหลังจากนั้นเมื่อผลิตเยอะขึ้นได้รับความนิยมเยอะขึ้นก็ท่านประธานเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเข้าไปครับเพราะว่าอยากให้ผู้บริโภคได้บริโภคด้วยราคาสบายใจมากขึ้นก็เลยราคายังเท่าเดิมอยู่นะแต่ว่าก็เพิ่มจำนวนจากสามสิบเป็นสี่สิบแปดครับเป็นห้าสิบสี่ซองและสุดท้ายเป็นหกสิบซอง เป็นหกสิบซองแต่เมื่อกี้เราคิดจำได้ใช่ไหมครับราคาลดลงสิบเท่าแต่ราคาสามเอ่อมีสามสิบซอง แต่ตอนหลังเหลือหกสิบซองหรือเหมือนทางเนี้ยครับทางขวาผมเนี่ยกล่องที่เราขายอยู่ในปัจจุบันมีหกสิบซอง แต่ราคายังเท่าเดิมเหมือนตอนแรกที่เปิดขาย แปลว่าถูกลงยี่สิบเท่าครับ ทุกท่านครับ เรากำลังบอกว่าเฮโมฮิมหนึ่งซองในประเทศไทยกล่องหนึ่ง สามพันบาทนะครับ เมื่อหารเป็นซองหกสิบซองหารไปเหลือห้าสิบบาท ผมบอกโชคดีเหลือเกินที่เราได้มีโอกาสรับประทานครับรับประทานผลิตภัณฑ์ที่วิจัยมาอย่างดีแล้วดีต่อสุขภาพและคนทั่วโลกทราบสิทธิบัตรก็ได้รับรองอยู่หลายประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆครับที่เราจะสามารถมีสุขภาพที่ดีด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากๆจากสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูครับ ทีนี้มาดูว่าความเหมาะสมในการรับประทานครับ การรับประทานเราแนะนำนะครับประมาณสองซองต่อวันก็คือหลังอาหารเช้ากับหลังอาหารเย็น ส่วนใหญ่จะทำกันแบบนี้เอ๊ะทำไมต้องหลังอาหารมันกัดกระเพาะเหรอจริงๆไม่ใช่ครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับทำไมแนะนำหลังอาหารเนื่องจากว่า เฮโมฮิมเนี่ยเป็นสารสกัดเข้มข้นนะครับถ้าเกิดเราไม่ทานข้าวท้องเราว่างๆนะครับเราทานเข้าไปบางท่านนะครับบางท่านอาจจะมีอาการรู้สึกว่า เหมือนกับ ขึ้นไส้เบาๆหรือว่าแบบรู้สึกไม่ค่อยสบายท้องแต่ไม่ได้เป็นอะไรนะครับจริงๆแล้วคือสารเข้มข้นเหมือนเวลาเราท้องว่างๆเราทานอะไรเข้มข้นเข้าไปน้ำหวานๆมากๆเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกร่างกายเราปรับตัวไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากแนะนำว่าถ้าเราทานหลังอาหารนะครับก็จะไม่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ในส่วนของการรับประทาน อะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นหรือบางคนนะครับที่ทานแล้วไม่ได้มีผลอะไรก็สามารถทานได้เมื่อต้องการนะครับอย่างเมื่อเช้าผมทานเดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะทานด้วยนะครับเพราะว่าทานบ่อยๆดีครับดีต่อสุขภาพนะครับทีนี้ใครบ้างล่ะ ต้องระวังในการทานครับในการรับประทานเด็กครับและสตรีมีครรภ์อันนี้ควรปรึกษาแพทย์นะครับหรืออยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะครับก็จะปลอดภัยนะครับแล้วก็คนรับประทานยานะครับที่หมอสั่งเป็นพิเศษอันนี้อยากให้ดูเป็นกรณีพิเศษด้วยหรือคนที่มีการให้นมบุตรอยู่นะครับคลอดแล้วให้นมบุตรอยู่เนี่ยอันนี้ก็อยากให้ปรึกษาแพทย์เช่นกันนะครับนอกนั้นสามารถทานได้เลยครับเรามาดูซิ ว่า ดีแบบนี้คิดค้นมาแบบนี้ ราคาเป็นยังไงเหรอเมื่อกี้แอบพูดไปแล้วนะกล่องหนึ่งมีหกสิบซองครับมีกล่องเล็กๆอยู่สิบกล่องนะครับแล้วก็จะมีซองแบบนี้ครับ ซองแบบนี้อยู่หกสิบซองนะครับทานวันละสองซองนะครับ สามพัน บาทเท่านั้นเองกล่องหนึ่งนะครับ พี วี ในส่วนของธุรกิจครับก็ ห้าหมื่น พี วี นอกจากนั้นถ้าใครทานแล้วรู้สึกสุขภาพดีแบ่งปันคนในครอบครัวนะครับเพื่อนๆหรือว่ารับทานเองเราสามารถซื้อประหยัดขึ้นได้ครับด้วยการซื้อทีสี่กล่อง สี่กล่องครับราคาจะลดลงเหลือที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับและ พี วี สองแสน พี วี ครับ ทีนี้ครับคุณจตุรงค์มันรับประทานยากไหมก็จะบอกว่าซองเนี่ยครับ มันจะมีรูปกรรไกรอยู่เอาไว้ฉีกนะครับเวลาเรารับประทานเนี่ยนะครับเราก็ฉีกตามรอยอย่างเงี้ยครับ ฉีกตามรอยนะครับฉีกออกไปให้สุดซองนี้เลยนะครับพอฉีกไปสุดซองเนี่ยเราก็จะเห็นรูตรงด้านบนนะครับเราก็จะสามารถดูดทานได้เลยแต่อยากจะบอกคนที่เริ่มต้นทานใหม่หรือยังไม่เคยทานครับยังไม่เคยรับประทานเนี่ยอยากให้ดมดูก่อนครับดมดูก่อนผมจะบอกว่าหอมมากครับ เพราะว่ามันสกัดมาจากสมุนไพรสามสิบชนิดเข้มข้นด้วยหอมมากๆเลยครับแล้วก็สามารถดูดรับประทานได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเฮโมฮิมผลิตภัณฑ์ตัวแรกซึ่งเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์ของ Atomy ต้องบอกว่า ผู้ที่ทำธุรกิจหรือสมาชิกของ Atomy ทุกคนอย่าพลาดนะครับที่จะรับประทานเฮโมฮิมเพื่อสุขภาพของเราครับโดยเฉพาะนักธุรกิจนะถ้าเราประสบความสำเร็จเป็น Imperial สุขภาพต้องแข็งแรงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอพักก่อนที่จะไปถึงสินค้าตัวที่สองเพื่อทานเฮโมฮิมซองนี้ให้เรียบร้อยครับและกลับมาพบกัน ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มาดูครับผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งซึ่งผมบอกว่า ตัวนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่พลาดไม่ได้เลยครับ พลาดไม่ได้เลยที่จะไม่ทานนะครับ นั่นคือ Atomy Alaska E Omega สาม ของเราครับ บางคนอาจจะได้ยินว่าโอเมก้าคือน้ำมันเนาะนะครับ แล้วเราบางคนมีไขมันค่อนข้างสูงจะดีเหรอ หรือมีอายุมากก็เป็นห่วงเรื่องไขมันใช่ไหมครับ มันจะทานได้เหรอ วันนี้ผมจะเจาะลึกเลยครับ ในส่วนของโอเมก้าสาม ว่าเราเนี่ยทุกคนนะควรรับประทานเลยครับ เพราะว่าดีต่อหลายๆอย่างเลยนะครับ วันนี้ผมจะลงลึกตรงส่วนนี้ครับ เรามาดูครับ เมื่อเรารู้จักก่อนไขมัน เพื่อทำความเข้าใจชัดเจนว่าไขมันเนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะครับ ต้องบอกว่าประเภทของไขมันมีสองประเภทใหญ่ๆครับ ประเภทที่ส่งผลดีต่อร่างกาย ประเภทที่ส่งผลดีต่อร่างกายคือไขมันที่ไม่อิ่มตัวครับ ไขมันไม่อิ่มตัวมีสองแบบครับ คือไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว กับไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนครับ ซึ่งโอเมก้าสามจัดอยู่ในไขมันประเภทที่สองตรงนี้ก็คือไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนนะครับ นอกจากนั้นครับเรามาดูไขมันตัวที่สองที่บอกว่าส่งผลเสียต่อร่างกาย อันนี้ต้องบอกว่าฟังดีๆนะ และพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ หรือลดปริมาณลงนะครับ ตัวแรกครับเป็นไขมันอิ่มตัว ไขมันอิ่มตัวนี่เป็นไขมันที่เราได้รับจากการบริโภคเนื้อสัตว์ครับ โดยเฉพาะบางคนเนี่ยชอบเลยใช่ไหม หมูสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่มีมันเยอะๆ อันนี้ต้องระวังครับ เพราะว่าในเนื้อสัตว์ที่มีไขมันสูงนะครับ ก็จะสร้างไขมันอิ่มตัว ซึ่งเป็นไขมันที่ไม่ดีนะ ในร่างกายของเราครับ อีกตัวหนึ่งร้ายกว่าตัวเมื่อกี้อีก คือไขมันทรานส์ครับ ไขมันทรานส์เป็นไขมันที่ผ่านกรรมวิธีทางเคมี ด้วยการนำไขมันแบบไม่อิ่มตัว ซึ่งเป็นไขมันดีเนี่ย มาผ่านกรรมวิธีในการเติม ไฮโดรเจนเข้าไปครับ พอเติมไฮโดรเจนเข้าไปกรดไขมันเนี่ยเมื่อนำไปทอดหรือทำเป็นอาหาร เช่นคุกกี้ทอดเฟรนช์ฟรายหรือว่าทำอะไรที่เป็นอาหาร ทอดๆซะส่วนใหญ่ครับ จะคงความกรอบ จะคงความไม่เหม็นหืน จะคงความใหม่ได้ เมื่อตอนยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ หกสิบ ปีที่แล้วนะ ผมไปศึกษาขนาดนี้นะครับ เพื่อจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง หนึ่งเก้าหกศูนย์ เนี่ยไขมันทรานส์เริ่มเข้ามาครับ และได้รับความนิยมมากๆเลย เพราะว่าสามารถรักษาคุณภาพอาหารเมื่อใช้ไขมันแบบนี้ได้ แต่มันดันเป็นไขมันที่แย่มากๆเลยครับ ทุกคน เป็นไขมันที่ถ้าทานเข้าไปเนี่ยก่อผลร้ายมากๆครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางการแพทย์ได้พยายามที่จะหยุดบอกจริงๆอ่ะไม่ดีแล้วนะครับ หลายประเทศได้สั่งห้ามใช้ไขมันทรานส์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบทานเบเกอรี่ ชอบทานของที่มันต้องทอดหรือแบบใช้ ความมันสูงๆเนี่ยอยากให้ระมัดระวังเช็คสักนิดนึงว่าปลอดไขมันทรานส์หรือเปล่านะครับ ไขมันดีและไม่ดีเรารู้จักไปแล้วครับ เรามารู้สักนิดหนึ่งว่ากรดไขมันโอเมก้าสาม กรดไขมันโอเมก้าสามเนี่ยเป็นอะไรดีหรือไม่ดี กรดไขมันโอเมก้าสามอยู่ในฝ่ายดีครับ เป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ซึ่งมีความจำเป็นนะ มีความจำเป็น เพราะผมบอกว่าควรจะต้องทาน เพราะจำเป็นไง แต่ที่จำเป็นมากๆ เพราะว่าร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ครับ ไม่สามารถผลิตเองได้ ต้องมาจากการบริโภคเข้าไปเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบริโภคกรดไขมันโอเมก้าสามได้ไม่เพียงพอ อาจจะมีปัญหากับร่างกายได้ครับ ทีนี้มาดูครับว่า โอเมก้าสามมีความจำเป็นกับร่างกายอย่างไรบ้างโอเมก้าสามเป็นส่วนประกอบของเซลล์ครับ โดยเฉพาะพิเศษเลยนะเซลล์สมอง โอ้สมองนี่สำคัญมากใช่ไหมดูแลและก็การทำงานของร่างกายทั้งหมดเลยครับเซลล์สมองครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเซลล์หนึ่งเซลล์จะประกอบด้วยไขมัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ใน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งเป็นโอเมก้าสามครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโอเมก้าสามไม่เพียงพอแน่นอนเซลล์สมองนั้นไม่ดีแน่นอนนะครับต่อมาครับเซลล์อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเซลล์ประสาทตาหรือจอประสาทตานะครับอันนี้ก็มีไขมันสูงเช่นกันก็คือมีถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับและมีโอเมก้าสามอยู่ในนั้นเป็นไขมันกรดไขมันที่จำเป็นครับ นอกนั้นเซลล์ทุกเซลล์ครับ เซลล์ทุกเซลล์นะ ยังต้องมีไขมันเป็นองค์ประกอบในการเป็นเนื้อเยื่อหรือ cell membrane ครับแล้วก็รวมไปถึงไมโตคอนเดรียซึ่งอยู่ตรงกลางเป็นนิวเคลียสของเซลล์แต่ละเซลล์ซึ่งมีไขมันโอเมก้าสามเป็นตัวให้พลังงานของเซลล์ครับให้มีชีวิตอยู่ได้เซลล์ถ้าไม่มีพลังงานก็คือ เซลล์ที่ตายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเมก้าสามรู้ขนาดนี้สำคัญมากๆนะครับก็ซื้อเลยก็ได้นะครับตอนนี้ใครอยู่หน้าจอก็สามารถ login เข้าไปซื้อไม่ต้องฟังผมจบก็ซื้อได้นะครับ ต่อมาเพิ่มเติมอีกใครที่ยังไม่แน่ใจฟังต่อครับกรดไขมันโอเมก้าสามเนี่ยมีสามชนิดครับทุกคนกรดไขมันโอเมก้าสามมีสามชนิดชนิดแรกคือ เอ แอล เอ นะครับ Alpha Linolenic Acid ครับเป็นไขมันที่โอเมก้าสามที่ได้จากพืชครับสกัดมาได้จากพืชเมื่อเราทาน ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากพืชเนี่ยเราได้โอเมก้าสามเหมือนกันนะครับเราอาจจะได้ยินว่าต้องทานปลาอาหารอะไรไม่ใช่มีในพืชด้วยนะครับมีถั่วในผักบางชนิดด้วยนะครับแต่ เอ แอล เอ เนี่ยต้องบอกว่าทานเข้าไปแล้วเนี่ยยังสามารถยังไม่สามารถนำไปใช้ต้องไปผ่านขั้นตอนหนึ่งที่ตับครับ เพื่อเปลี่ยนให้เป็นโอเมก้าสามชนิด ดี เอช เอ ชนิดต่อไปที่ร่างกายนำไปใช้ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ แอล เอ ทานได้จากพืชนะครับเดี๋ยวตอนหลังจะบอกว่า เอ แอล เอ ก็ทานได้นะสำหรับบางท่านนะครับไขมันตัวที่สองครับกรดไขมันโอเมก้าสามตัวที่สองตัวนี้สำคัญ อี พี เอ ครับ อี พี เอ เป็นกรดไขมันโอเมก้าสามที่มีความสำคัญคือช่วยลดอาการอักเสบครับและช่วยควบคุมการทำงานในส่วนของสมองหรือระบบประสาทที่เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ครับ ต่อมาครับตัวที่สามของโอเมก้าสาม คือ ดี เอช เอ นี่ก็สำคัญมากๆเลยครับเพราะ ดี เอช เอ เนี่ยเป็นตัวที่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญและช่วยพัฒนาระบบประสาทการทำงานของระบบประสาทการทำงานของสมองการทำงานของสายตาเพราะว่าเป็นเซลล์เป็นไขมันหลักด้วยใช่ไหมครับและก็การทำงานของหัวใจนะครับ ตรงส่วนนี้ถ้าเกิดสมองขาด ดี เอช เอ ลงไป อาจจะมีผลต่อความจำอาจจะมีผลต่อหลายๆเรื่องทีนี้เรามาดูประโยชน์ของโอเมก้าสามครับเรามีประโยชน์ถึงสี่ข้อด้วยกันครับข้อที่หนึ่งครับช่วยลดความเสี่ยงของ โรคหลอดเลือด หรือการมีไขมันในเส้นเลือดนะครับถ้าพูดง่ายๆคือการมีไขมันในเส้นเลือดเนี่ยมากเกินไปครับก็จะทำให้เกิดปัญหา ทีนี้ไขมันเนี่ยคอเลสเตอรอลอันนี้เคยได้ยินกัน ไขมันในร่างกายของเราครับมีไขมันดีที่เราได้ยินกันว่า เอช ดี แอล ส่วนไขมันไม่ดีคือ แอล ดี แอล ไขมันไม่น่ารักนะครับ แอล ดี แอล เนี่ยไม่น่ารักตรงไหนคือไม่น่ารักตรงที่ว่าเวลาไปตามหลอดเลือดถ้าเราทานไขมัน แอล ดี แอล เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือไขมันเนื้อสัตว์ที่ที่ไขมันจากสัตว์ที่เราทานเข้าไปครับไขมันอิ่มตัว แอล ดี แอล เนี่ยถ้าทานมากเกินไปจะชอบมากเลยที่อยู่ที่ชอบมากเลยคือผนังหลอดเลือดครับ ก็จะไปฝังตัวอยู่ตรงนั้นแล้วก็สะสมสะสมสะสมเข้าไปจนทำให้เส้นเลือดตีบขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ทำยังไงล่ะ โอเมก้าสามช่วยครับเพราะโอเมก้าสามเป็นไขมันดีที่เพิ่มทำให้ เอช ดี แอล เพิ่มขึ้นเพราะ เอช ดี แอล ทำหน้าที่อย่างนี้ครับ เอช ดี แอล จะทำหน้าที่ไปแงะแกะ แอล ดี แอล ออกมาจากหลอดเลือดครับแล้วไปส่งที่ตับเพื่อทำลายเพราะฉะนั้นถึงแม้เรามีโอเมก้าสามซึ่งเป็นไขมันดีแต่ก็ไม่ใช่ว่าอ่าอย่างนั้นจัดเต็มแล้วสิทานไขมันเยอะๆไม่ใช่นะครับก็ควรควบคุมปริมาณอาหารที่ทำให้เกิด แอล ดี แอล ด้วยและ เอช ดี แอล ก็ช่วยให้ร่างกายดีนะครับอีกตัวหนึ่งคือไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็น กรดไขมันที่เปลี่ยนมาจากคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลนะครับที่เวลาเราทานเข้าไปเยอะเกินไปเนี่ยแล้วเหลือเกินนะครับก็จะทำให้เปลี่ยนสภาพเป็นเป็นไขมันแบบชนิดไตรกลีเซอไรด์ครับทีนี้ครับอยากจะบอกทุกคนว่า เป็นข้อมูลความรู้นะครับว่าเอ๊ะและเท่าไหร่เรียกสูงเรียกน้อยเรียกต่ำเวลาเราไปเจาะเลือดนะครับไขมันรวมถ้าค่าน้อยกว่าสองร้อยโอเคครับ คุณยังสุขภาพแข็งแรงอยู่ เอช ดี แอล ครับต้องมากกว่าสี่สิบครับ แอล ดี แอล ครับควรจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบครับมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรเดซิลิตรคือหนึ่งในสิบของลิตรนะครับแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ครับควรจะ น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปเจาะเลือดแล้วค่าอยู่ตามนี้หรือเปล่าก็ลองเช็คดูนะครับ ประโยชน์ข้อที่หนึ่งย้อนอีกทีนะครับคือช่วยให้หลอดเลือดเนี่ยเราสะอาดหรือลดไตรกลีเซอไรด์ได้เนาะจริงๆแล้วเนี่ยในทางการแพทย์ผลงานวิจัยครับบอกว่าถ้าเราทานโอเมก้าสามเพียงพอจากการทานอาหารหรือทานอาหารเสริมโอเมก้าสามจะทำให้ไตรกลีเซอไรด์มีโอกาสที่ลดลงมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาครับเรามาดูว่าข้อที่สองครับ ช่วยของการทำงานของสมองบางคนที่ทำงานหนักครับต้อง multitasking นะครับทำงานเยอะๆพักผ่อนน้อยทำให้สมองล้าครับโอเมก้าสามก็สามารถช่วยให้เซลล์ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับสามครับ จะสามารถช่วยควบคุม สมองตรงส่วนของความเครียดหรืออารมณ์ได้ครับบางทีถ้าระดับของโอเมก้าสามลดลงต่ำกว่าระดับปกติจะมีผลทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดง่ายรู้สึกอารมณ์เสียง่ายนะครับก็ลองดูนะครับถ้าโอเม กรดไขมันเราต่ำลงไปก็อาจจะทำให้เราเกิดอาการแบบนี้ก็ลองทานเป็นประจำได้ดูจากอาหารก่อนเป็นหลักนะถ้าเราทานอาหารที่มีโอเมก้าน้อยเกินไปก็ลองทานอาหารเสริมแบบนี้ครับและสี่ครับสำคัญมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะคนในปัจจุบันเรามีมือถือเป็นอาวุธสำคัญเลยไม่รู้อาวุธทำลายตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าเราเล่นกัน ปัจจุบันเนี่ยค่าเฉลี่ยคือใช้เวลากับโทรศัพท์มือถือ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับทุกท่าน โดยเฉพาะช่วงโควิดครับ เราว่างมากเราก็เล่นมากครับ ทำให้มีผลกับจอประสาทตาและสายตาของเรานะ เพราะฉะนั้นครับ โอเมก้าสาม จะช่วยบำรุงให้เซลล์จอประสาทตาและตาของเราเนี่ยแข็งแรงครับนะครับ สรุปก็คือเราดีต่อ สี่ ส่วนครับ ดีต่อหัวใจ ดีต่อสมอง ดีต่ออารมณ์ของเรา และก็ดีต่อสายตาครับทุกท่าน ทีนี้ครับ โอเมก้าสามเนี่ย ปริมาณที่แนะนำครับคือ ห้าร้อย มิลลิกรัม ถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัม ต่อวันที่ควรบริโภคครับ เมื่อกี้เราบอกว่าปลาที่มีไขมันโอเมก้าสามเข้มเข้มข้นจำนวนมากๆเนี่ยคือปลาทะเลน้ำลึกด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้วิดีโอตอนแรกก็บอกว่าของเราเนี่ยเป็นปลาจากทะเล阿拉สก้าครับ阿拉สก้าพอลล็อก ซึ่ง ทะเลเนี่ยมันมีความเย็น พอเย็นปุ๊บเหมือนคนส่วนใหญ่ที่เขาบอกว่าถ้าเวลาอยู่อากาศหนาวๆไขมันเยอะๆก็ดี เพราะฉะนั้นการสะสมของไขมันในปลาในทะเลน้ำเย็นนะครับที่เย็นๆเนี่ยจะมีไขมันมากกว่า แต่ในปลาเมืองไทยที่ปลาน้ำจืดมีมีโอเมก้าไม่มีครับ แต่ปริมาณจะน้อยกว่า อันนี้ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ที่มาของโอเมก้าสามครับเป็นอาหารทะเลเมล็ดพืชนะครับ แล้วก็น้ำมันพืชนะครับ แต่ทีนี้อยากเน้นนะ阿拉สก้า E โอเมก้าสามของเราครับ มันดีตรงนี้ครับ มันดีตรงว่ามาจากปลาทะเลน้ำลึกที่阿拉สก้าดีตรงไหนครับ ทะเล阿拉สก้าปลอดสารพิษไงครับ โลหะหนักไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะบริโภคหรือเลือกรับประทานโอเมก้าสามที่บริสุทธิ์นะครับ และไม่มีสารพิษตกค้างได้นะครับ ต่อมานอกจากนั้นครับ เราได้ทำโอ้น้องเขาวางไว้ให้นะครับ ผลิตออกมาเป็นแคปเป็นแคปซูลหรือเม็ดเล็กๆครับ ซึ่งปกติบางคนอาจจะบอกว่าเล็กๆอย่างนี้แล้วมันจะดีหรอนะครับ ใหญ่ๆเนี่ยเขาทำกันไว้แบบนี้นะครับ ใหญ่ๆเขาทำกันไว้แบบนี้ ทานไปเป็นไงครับ น้ำมันปลาเพียบครับ แต่มีโอกาสเสี่ยงติดคอไหม พันมิลลิกรัมถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมครับ แต่ผมจะบอกนะครับว่าถ้าท่านใดทานเม็ดใหญ่ขนาดนี้อยู่ นะครับ ผมอยากให้ไปดูข้างบรรจุภัณฑ์นิดนึงว่าบางทีครับมีน้ำมันปลาอยู่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม แต่ มี ดี เอช เอ กับ อี พี เอ แค่ไหน ปรากฏว่าบางยี่ห้อครับ เนี่ยน้ำมันปลาเยอะเลย แต่ว่ามี อี พี เอ กับ ดี เอช เอ เท่ากับของเราเลยครับ ผมกำลังบอกว่าเม็ดของเราเนี่ยครับ ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเท่านั้น แต่ว่ามี อี พี เอ และ ดี เอช เอ มากถึง สามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมครับ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเราสามารถทานได้ หนึ่งถึงสอง เม็ด ถ้าเราไม่ได้ทานอาหารที่มีโอเมก้าก็แนะนำสองเม็ดครับ จะเป็นส่วนที่พอกับร่างกายของเรา เทคโนโลยีการสกัดของเราครับก็สุดยอดเหมือนกันครับ ไบโอเทคโนโลยีของเราล้ำสมัยมากๆ ก็สามารถสกัดน้ำมันปลาให้ลดกลิ่นคาวออกไปได้ด้วยครับนะครับ นอกจากนั้นเรายังเติมบางคนบอกว่า E omega E omega คืออะไร E คือเราเติมวิตามิน E เข้าไปด้วยครับ วิตามิน E เนี่ยเป็นวิตามินที่สามารถละลายได้ในไขมันครับ แต่ว่าวิตามิน E มีคุณสมบัติอะไรครับ โทโคเฟอรอลเนี่ยของวิตามิน E เนี่ย จะช่วยในเรื่องของการเกิดความหืนของตัวไขมันครับไขมันถ้าเกิดเย็นหน่อยหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะมีกลิ่นหืนบางท่านอาจจะทราบแต่ว่า E วิตามิน E จะช่วยให้ตรงนี้ครับการเปลี่ยนสภาพเนี่ยลดลงนะครับสองก็คือวิตามิน E เนี่ยดีมากๆเลยครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนอกจากนั้นครับยังช่วยลดอาการอักเสบได้ด้วยยังเสริมกับ อี พี เอ ได้อีกด้วยนะครับข้อควรระวังครับเด็กและสตรีมีครรภ์เหมือนเดิมเลยครับเพราะว่าเซนซิทีฟกับอาหารการกินอันนี้ก็ระมัดระวังนะครับผู้ที่จะต้องเข้ารับการผ่าตัดครับเพราะว่าการทานโอเมก้าเนี่ยก็จะมีส่วนทำให้การแข็งตัวของเลือดลดลงในส่วนของโอเมก้าสามนะครับอันนี้ก็ควรปรึกษาแพทย์หรืองดนะครับส่วนใหญ่แพทย์จะให้งดนะครับแล้วก็ผู้ที่ทานยาต้านการแข็งตัวของเลือดครับนะครับพวกเบบี้แอสไพรินยกตัวอย่างบางคนที่มีปัญหาเรื่องไขมันอุดตันหรือตรงนี้เยอะๆเนี่ยนะครับก็ต้องทานด้วยความระมัดระวังครับผู้ที่ใส่อุปกรณ์กระตุ้นหัวใจครับหรือว่าใส่อุปกรณ์พิเศษนะครับก็อยากให้ปรึกษาแพทย์นะครับและผู้ที่มีอาการแพ้อาหารทะเลครับ แน่นอนบอกว่าของเราสกัดจากปลาทะเล阿拉สก้าแล้วฉันแพ้อาหารทะเลก็ไม่ควรรับประทานครับแต่อยากให้ไปเลือกผลิตภัณฑ์โอเมก้าสามนะครับที่มีโอเมก้าสามชนิด เอ แอล เอ เมื่อกี้ตอนแรกบอกสามอย่างใช่ไหมอย่างแรกคือ เอ แอล เอ ครับไปเลือกแบบนั้นได้ครับก็ลองไปเลือกผลิตภัณฑ์สำหรับกรณีพิเศษสำหรับคนที่แพ้อาหารทะเลนะครับ สุดท้ายครับอยากมาดูกันว่าเอ๊ะพูดซะเยอะเลยน่าทานมากเลยตอนนี้นะครับราคาล่ะครับคุณจตุรงค์ราคาครับเราบรรจุภัณฑ์ของเราเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเม็ด นะครับแต่ราคาแค่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับ นะครับนอกจากนั้นทานวันละสองเม็ดก็คือทานได้ต้องสามเดือนโอ้โหคุ้มมากๆเลยครับกับสุขภาพและผลลัพธ์ที่จะได้ครับต้องบอกทุกคนครับว่าวันนี้ผมอยากให้ทุกคนได้มีสุขภาพที่แข็งแรงเรามีเงินแล้วต้องมีสุขภาพที่ดีก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับรักษาสุขภาพดีๆในภาวะวิกฤตโควิดแบบนี้ด้วยนะครับและกลับมาพบกันในบทบาทต่อไปในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ